สำหรับเทคนิคแต่งเพลงง่ายๆสไตล์ชาญโชคดีตอนที่หนึ่งวันนี้ก็คือการหาพล็อตเรื่องมาแต่งเพลงนะครับ เทคนิคของผมก็ง่ายๆเลยคือพล็อตเรื่องที่ผมจะมาแต่งเพลงนั้นหนึ่งเลยมันต้องเป็นเพลงที่ที่เกี่ยวกับความรัก นะครับเกี่ยวกับความรักนะครับ ลองสังเกตดูนะครับเพลงไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนสมัยนี้นะครับ เพลงที่เกี่ยวกับความรักยังไงก็ยังขายได้นะครับยังไงก็ยังขายได้นะครับ เกี่ยวกับความรักยังไงนะครับเอามาจากไหน หลักๆของผมเลยคือสื่อโซเชียลครับไม่ว่าจะเป็น Facebook การโพสต์แคปชั่นนะครับการ ทางเพจหรือทาง ดูหนังฟังเพลงออนไลน์ต่างๆในโทรศัพท์นะครับเวลาผมเข้าไปดูไปฟังปุ๊บไปเจอ แคปชั่นคำโดนๆก็จะเอาคำนั้นมาแต่งเป็นเพลงมาตีความหรือจากการอ่านหนังสือจากการดูละคร นะครับดูหนังนะครับแล้วมันมีเนื้อเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับมุมมองความรักพูดออกมาสื่อมาแล้วมันรู้สึกสะเทือนใจรู้สึกฟังแล้วมันขนลุกนั่นแหละผมจะหยิบเอาเรื่องราวตรงนั้นนะครับมาตีความเป็นเพลง อันนี้คือเทคนิคนะครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือเกี่ยวกับความรัก นะครับ เกี่ยวกับความรัก ความรักหนุ่มสาวความรักวัยรุ่น นะครับหรือวัยไหนๆก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับผมจะยึดพล็อตนี้นะเป็นหลักที่สองเลย อ่า หนึ่งจุดสอง พล็อตเรื่องที่จะเอามาเขียน ต้อง เป็นเกี่ยวกับความนิยมของคนส่วนใหญ่ นะครับ ความนิยมคนส่วนใหญ่ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นความนิยมของคนส่วนใหญ่ ลองสังเกตดูครับ อ่าละครไหนที่ ดังๆและมีคนดูเยอะๆเรื่องราวในเพจไหนความรักแบบไหนหรือวัยรุ่นที่เขาชอบแบบไหนแล้วมีคนมากดติดตามกดไลค์หรือกดคอมเมนต์แล้วเยอะๆนั่นแหละนะครับผมจะเอาเรื่องราว เอา ตรงนั้นแหละ คิด นะครับคิดว่ามันจะต้อง มีคนส่วนใหญ่เขานิยมก็เอาเรื่องราวตัวนั้นมาตีความเป็นเพลง นะครับมาเรียบเรียงมาตกผลึกเป็นเพลง นะครับแล้วก็เทคนิค ข้อที่ หนึ่งจุดสาม ของผมก็คือ เอาเพลงเก่ามาเล่าใหม่ อ่าเพลงเก่ามาเล่าใหม่หลายคนคงจะงงว่าเพลงเก่ามาเล่าไงได้ไงนะครับเทคนิคนี้ไม่ใช่เป็นเทคนิคที่ผม ค้นเจอด้วยตัวเองนะครับเป็นเทคนิคของค่ายเพลงใหญ่ๆที่เขาใช้มา ค่อนข้างจะ ประมาณห้าปีแล้วแหละนะครับคืออย่างเช่นเพลงลูกทุ่งลูกกรุง ซึ่งเป็นเป็นพล็อตเรื่องที่เขา มุมมองความรักมัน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 ฟังแล้วมันสะกิดใจโดนใจนะแต่วิธีการเล่าเรื่องมันมันมันเป็นยุคนั้นแล้วอะ ทำดนตรีมันเป็นยุคนั้นแล้วทีนี้เขาจะหยิบเอาพล็อตเรื่องเรื่องราวในในในเพลงนั้นอะ มาตีความใหม่มาขยายความใหม่ในรูปแบบของเพลงสตริงหรือเพลง ลูกทุ่งอีสานหรืออินดี้อีสานมาใส่คำที่เป็นคำอีสานอะไรเข้าไปมันกลายเป็นความแปลกใหม่ เป็นอะไรที่แบบเฮ้ย มันน่าฟังอ่ะ ใส่เครื่องดนตรีอีสานเข้าไปซึ่งเป็นการเล่าเรื่องจากเพลงเก่าอันนี้คือเทคนิคของผมนะครับการหาพล็อตเรื่องมาแต่งเพลงอันนี้คือเทคนิคง่ายๆคร่าวๆเท่านั้นนะครับก็ใครที่ฟังแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็เผื่อว่ามีประโยชน์บ้างนะครับต่อไปนะครับตอนที่สอง นะครับ คลิปต่อไปก็จะ พูดในถึงเรื่องของถ้าเราได้พล็อตเพลงมาแล้วนะครับเราจะทำไงต่อเราจะหาขึ้นต้นเพลงยังไงหาทำนองเพลงยังไงนะครับเทคนิคของผมคือตอนที่สองการหาทำนองเพลง ได้ง่ายๆไม่ซ้ำใคร จาก ท่อนเพลง ของเราเองนี่แหละนะครับโปรดติดตามในคลิปที่สองต่อไปนะครับสำหรับวันนี้หากมีประโยชน์กับท่านก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปต่อไปให้กำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปแต่งเพลงง่ายๆสไตล์ชาญโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ